สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับพบกันนะครับกับรายการคลิกไปเที่ยวไปนะครับเช่นเคยครับรายการของเรานะครับเป็นรายการที่พาคุณผู้ชมเนี่ยไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจมากมายครับทั้งในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศครับซึ่งทริปนี้นะครับเราจะไปถึงต่างประเทศกันนะครับแต่ผมเนี่ย เสียใจจริงครับที่ติดภารกิจครับไปไม่ได้ครับก็เลยเป็นความโชคดีของทีซีกลางแล้วนะครับที่เขาจะได้ไปสิงคโปร์ครับไปนั่งเรือสำราญครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับตามไปดูเลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณพี่น็อตวรฤทธิ์มากๆเลยนะครับที่ส่งผมกล้าไกลพิษมาทำงานแทนนะครับถึงหน้าตาจะไม่ดีเท่าแต่ทำงานพอไหวอยู่นะครับพี่น็อตครับทีนี้เมื่อกี้เรานั่งสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์มานะครับลงที่ชางอี International Airport ซึ่งเป็นสนามบินของสิงคโปร์แล้วก็เดินทางมาครับโดยรถบัสนะครับมาที่ท่าเรือแห่งใหม่เลยนะครับที่ชื่อว่า Marina Bay Cruise Center สิงคโปร์นั่นเองหรือ เอ็ม บี ซี ซี เอส เป็นตัวย่อของเขานะครับเพื่อมาขึ้นเรือของบริษัท Royal Caribbean ซึ่งเรือลำนี้นะครับมีชื่อว่า Mariners of the Sea นั่นเอง ซึ่งตลอดทั้งทริปนี้นะครับจะได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยมแบบ Exclusive สุดๆเลยจาก World Surprise Travel นั่นเองครับ มันมีซ้อมหนีไฟด้วยครับ <laughs> วันนี้เราก็ต้องเหมือนดูรหัสบนบัตร เช่น ดี ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ดี ยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโซนไหนโซนไหนเมื่อกี้เขาก็จะมีstaff เนี่ยมาคอยโบกมือว่าเอ้ยลงมานะ เดี๋ยวลงมาที่ deck four ชั้นสี่นะ แล้วเดี๋ยวต้องเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาเสร็จต้องเดินไปสุดตรงนั้นนะเนี่ยครับ แล้วก็ไปรวมตัวกัน แล้วก็จะได้ขึ้นเรือเล็กใช่ไหมครับ แล้วก็ ออกจากฝั่งไม่ใช่ <laughs> ขึ้นเรือเล็กแล้วก็อพยพออกไปได้เหมือนหนีออกจากเรือนะถ้าเกิดว่าเรือเรือเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือว่าไฟไหม้อะไรแบบนี้
Okay, so first, good start.
Good start. <laughs>
Good start, yeah.
Put it like this.
Like that.
And now,
That's it.
uh-huh.
Push those two bits together.
Okay.
Now the strap.
Where is the strap? <laughs> Oh, here.
There you go.
Put it here.
That's it.
นี่ใส่เข้าไปนะฮะเขาบอกใส่
That's it.
ของคอล็อกนี่ล็อกนี่
Make it, make sure it's tight though, yeah?
แล้วก็ปรับสาย
Pull it tight. Tuck it in.
นะ แล้วเก็บไว้ข้าง หลัง
So where are you? Where's your whistle and your light?
นะฮะ
Where's the whistle and the light?
What? Where's the
The whistle and the light.
Here's the light.
Yeah.
So if anything happen,
Yeah.
we're gonna have to
This is where you come. If you hear that um, alarm, this is where you come.
where we have to come here along.
That's why we do it at the beginning of the cruise, yeah.
So what's gonna pound the alarms?
Oh,
<laughs>
don't worry about that. Just relax on your vacation.
No.
You don't need to worry about that. It won't happen.
<laughs> Maybe fire, maybe?
Yeah, anything like that, yeah.
Okay. All right.
I don't want to scare you too much with what you said.
Oh, okay. May actually, she just wanna know. <laughs> She the one who wanna know.
Just if anything goes wrong,
<laughs> Okay.
you know,
All right.
when we're out at sea or even in port.
Okay. ก็เขาบอกว่าก็นี่แหละที่จุดจุดนี้ที่จะต้องมาถ้าเกิดว่าได้ยินเสียง alarm เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ยินก็ต้องวิ่งมาจุดนี้แล้วมาเจอพวกเขาแล้วก็ต้องเสือใส่เสื้อชูชีพแบบนี้ ซึ่งเมื่อกี้ก็ถามเขาแล้วแหละว่าอะไรที่จะทำให้เกิดเสียง alarm แบบนั้นขึ้นมาเขาบอกว่า don't worry แบบ enjoy เถอะอยู่บนเรือไปเถอะไม่ต้องเครียดมากฉันไม่อยากจะทำให้คุณแบบซีเรียสหรอกนะก็ดีเป็นเขาเรียกว่าจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่เขาจะแบบไม่ให้ใครที่มาแบบมาล่องเรือแบบนี้เครียดเกินไป Thank you so much, Mister James. ตอนนี้ครับพี่น็อตเรามาอยู่บนเรือ Mariner of the Seas แล้วนะครับ ซึ่งเรากำลังอยู่บนชั้น สิบสอง ซึ่งเหมือนเป็นชั้นดาดฟ้าของเรือลำนี้แล้วแหละ เพิ่งได้เห็นความใหญ่ของมันจริงๆนะครับว่ามันใหญ่มาก เขาบอกว่ามันคือ สี่ เท่าของเรือไททานิกครับ ต้องเอาไททานิกมาประกอบกัน สี่ ลำ เพื่อเท่ากับเรือ Mariner of the Sea ลำนี้เพียงลำเดียวเท่านั้นนะฮะ ทีนี้มาถึงเรื่องของตารางการเดินทางบ้าง ห้า วันครับที่เดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะฮะที่เราล่องเรือสำราญไปแบบนี้ วันแรกครับก็คือวันนี้เมื่อสักครู่นี้ห้าโมงเย็นเราออกจากท่าเรือที่ประเทศสิงคโปร์ออกมาแล้วนะครับเราจะล่องเรือไปที่พอร์ตคลังประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะถึงในวันพรุ่งนี้ฮะแล้วเราก็จะ dock เรือนะครับแล้วเราก็ลงไปเที่ยวกันที่บริเวณพอร์ตคลังประเทศมาเลเซีย หลังจากนั้นเราเที่ยวพอร์ตคลังทั้งวันในวันที่สองใช่ไหมครับวันที่สามเสร็จก็จะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยของเรานั่นเองโอ้โหเป็นที่น่าภาคภูมิใจที่แบบเรือระดับโลกแบบนี้สามารถเดินทางแล้วก็ล่องเรือเนี่ยพานักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยไปที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยด้วยนะครับในวันที่สามจะถึงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงมั้งช่วงสายๆนะครับแล้วก็อยู่ที่ภูเก็ตอีกหนึ่งวันนะครับและคืนนั้นอีกก็จะล่องกลับมาที่ประเทศสิงคโปร์ครับซึ่งใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆนั่นคือวันที่สี่เราจะสามารถ enjoy facility ต่างๆบนเรือนี้นะฮะ พี่น็อตก็คงอิจฉาพวกเรานะครับ เราสามารถไปว่ายน้ำได้นะครับ ไปเล่นฟิตเนสนะครับ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าเดินแบบนี้ได้ <laughs> เขาไม่รู้เขาฟังไม่ออกนะ แล้วก็ไปตีกอล์ฟแบบนี้หรือเล่นไอซ์สเก็ตไปดูหนังมีหนังสามมิติให้ดูด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งแบบเราสามารถ enjoy แบบนี้นะครับบนเรือได้ในวันที่ สี่ และสุดท้ายครับวันที่ ห้า ก็จะกลับมาถึงที่ประเทศสิงคโปร์ช่วง ประมาณ สิบโมงหรือประมาณเที่ยงอันนี้ครับ แล้วก็กลับบ้านของเรากันนะฮะ
คุณผู้ชมครับ ยิ่งพูดมันก็ยิ่งแค้นนะครับ คิดดูสิครับ ทีซีกล้าของเรานะครับ ยังส่งรูปสวยๆเนี่ยมาตอกย้ำคนที่ไม่ได้ไปอย่างผมนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อผมไม่ได้ไปนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเอารูปสวยๆเนี่ยนะครับ ผมจะเอารูปสวยๆที่น้องกล้าถ่ายมาเนี่ย ส่งเข้าไปในแฟนเพจไปเที่ยวไปเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชมกับบรรยากาศเหมือนกัน แต่ก็ผ่านรูปนะครับ ถ้าอยากไปเองก็ต้องซื้อตั๋วไปเองแหละครับ เหมือนผมนี่แหละครับคราวหน้าจะต้องไปให้ได้ครับ นี่เลยครับ โอ้รวดเร็วทันใจครับ ผ่าน ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทยครับผมอยากมีอินเทอร์เน็ตเร็วๆแบบผมนะครับ เข้าไปเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ไวไฟ ดอท คอม ครับ คุณก็ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเร็วๆแบบนี้ทุกที่ทุกเวลา นี่นะโพสต์เลยอืม
สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์